ใช้เงินเติม นี่คือคนแรกเลยนะ ที่ภูมิใจในการที่เติมช่องลุง
주 사위 던 질 순서를 정합니다.
ใส่ทำนองทำไม ทุกคนต่างก็บอกว่าเอา
두 번째 차례네요.
ลืมมันตัดเองเนี่ยแต่อาเป็นคนแรกเลยที่บอกตั้งใจเติมครับ เพราะว่าสนับสนุนลุงอยู่เสมอคอย support ลุงตลอดไม่ว่าลุงจะมีเรื่องราวอะไรแค่ไหน ผมก็จะ อยู่เคียงคู่คุณ
특수 블록 도착.
ทำไมเป็นคนเพ้อเจ้อขนาดเนี้ยงงมากจ้ะ ใช้เงินคือเอามาให้ลุงสินะเฮ้ย บ้าแล้วก็พูดเกินไป ให้เลยเหรอไม่เอามาแลกกัน เงินแลกกับความสุขไง มันดูช่องลุงมีความสุขไหมมีทำไมจะไม่มีล่ะ ใช่หรือเปล่า เฮ้ยลุงลืมไปว่าลุงมาเจอกับคนเก่งนี่มา จึ๊บ โอเค แต่คนเก่งเหรอเดี๋ยวจะสู้คนมีประสบการณ์ครับผม โดนแน่ และลุงจะเอาเนี้ยแหละตัดไปคลิปวันพรุ่งนี้
블랙홀을 설치할 지역을 선택하세요.
ไม่ได้เหรอทำไม ก่อนทำไมถึงไม่ได้
블랙홀을 설 치할 지 역을 선 택하세요.
บอกเหตุผลมา เนี่ยก็รู้วิธีเล่นทั้งเดททั้งน้องโคลเนี่ย ในคลิปเดียวอะ อย่างเจ๋งยิงปืนนัดเดียวกระสุนหมดเพราะกระสุนมีนัดเดียวนะครับผมขอบคุณครับ อุ้ยทำไมไม่ออกอ่ะ เซ็งเลยเนี่ย เขาจะก็มาแก้เกมได้โถเอ้ย12นะครับผมไปแล้ว
12.
โบะ เป็นไง ไม่โดนอะไรเลยโอ้เก่งปะล่ะ คิดว่าจะทอย12กลับได้ไหมเนี่ย เราต้องเดินผ่านตัวเขาเยอะๆเนาะเขาต้องเดินผ่านตัวเราเยอะๆนะครับผมเราถึงจะตาย อย่างนั้นแหละขิดแน่นอนโดนไปขนาดนั้นนะขิดไหมลุง
방어 카드를 사용할까 요?
กดกู้ครับใครจะไปยอม นี่ไงป้องกันได้ไง วาร์ปไม่วาร์ปแล้ว เอ๊ะเหมือนคุยกับตัวเอง ทอย10แบบไม่เบิ้ลได้ไหม ได้นะครับผมเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเราขอให้ใครเนี่ย
호춤 카드.
อย่าไปยอมครับอย่าไปยอมเราต้องกดกู้ครับผม ไม่ใช่อ่ะกดกู้ก่อนอันดับแรก แล้วเขาก็ซื้อนะครับผมแล้วก็จบ turn เขาไปที่เรียบร้อยแล้วก็ได้12นะครับผมถ้าเกิดว่าได้10แล้วก็ขีด ถ้าเกิดว่า ทอย1แล้วบินมาก็ขีดอยู่ดีนะครับผมเพราะนี่เป็นพื้นที่ลาวาเนาะ12หรือ11เท่านั้น ยังไงเดธก็คือลูกรักของเกมเศรษฐีเซิร์ฟเกาหลีอยู่ดีนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่เนาะ หานะครับผม หาเดธไปเถอะเขาเก่งจริงๆ โดยเฉพาะเดธคนนี้เก่งมากเลย นะ อย่าไปสู้ด้วยนะเจอเขาขอกดยอมแพ้ไปเลยนะครับผม